บทที่ 3 อย่าเพิ่งพูด บิวลืมตาตื่นขึ้นมา และพบว่าขณะนี้เขากำลังนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิ นั่นจึงทำให้เขาตกใจในภาพที่เห็นตรงหน้า เพราะเมื่อวานตอนบ่าย เขายังอยู่ที่ลานปฏิบัติธรรมอยู่เลย เฮ้ย มาอยู่ที่นี่ได้ไงวะ บิวมองไปรอบๆห้องของตนเอง เขารู้สึกเหมือนมีเงาใครบางคนยืนอยู่ตรงหน้าประตู แต่เมื่อมองไปกลับไม่พบใคร สาบานแล้วต้องรักษา เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นในหูของเขา บิวสะดุ้งเฮือกหันไปมองรอบตัว แต่ไม่มีอะไรผิดปกติ จนนั่นทำให้เขาหลอนไป และนึกถึงอดีตที่เขาหนีมา เมื่อแสงอาทิตย์ขึ้น ขณะทำวัดเช้าเสร็จ บิวได้เดินไปถามหลวงตาสมภพ หลวงตา เมื่อวานเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานผมอยู่ที่ลานปฏิบัติธรรม และทำไมเมื่อคืนผมถึงไปนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิตัวเอง พูดอะไรของท่าน เมื่อวานหลังจากพวกท่านถวายสัจจะคำสาบาน พวกท่านก็เดินกลับไปกุฏิกันเป็นเรื่องปกติ แต่ผม บิวกำลังจะพูดแต่ถูกขัด เมื่อวานท่านสุรบดียังมานั่งคุยกับผมอยู่ที่หน้ากุฏิอยู่เลย อะไรกัน แค่นี้ก็จำไม่ได้ พระพี่เลี้ยงพูดในขณะที่เขายืนฟังอยู่ข้างๆ บิวแปลกใจ เพราะเขาจำอะไรไม่ได้เลย นั่นจึงทำให้หัวของเขาว่างเปล่ากับเรื่องที่มันเกิดขึ้น นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะ เขาคิดในใจ ก่อนเขาจะรีบวิ่งไปยังกุฏิของพระอีกสองรูป เพื่อถามเรื่องเมื่อคืนนี้ให้ชัดเจน ก่อนความทรงจำแรกของเขาจะวิ่งเข้ามาในหัวทำให้เขาหยุดชะงักลง นี่เป็นธรรมเนียมของวัดทุกองค์ที่มาต้องตั้งจิตอธิษฐานว่าจะรักษาศีลโดยไม่มีข้อแม้ เสียงหลวงตาพูดในความทรงจำที่เขาไม่เคยจำได้ เขาทำหน้านึกคิดแต่แววตาว่างเปล่า ก่อนจะคิดต่อไปว่า ความจำนี้มันมาจากไหนก่อน เขาจึงตัดสินใจวิ่งต่อไปยังกุฏิของพระหน้าหวาน และรีบก้าวเท้าไปเคาะประตูด้วยความร้อนรน เหมือนโดนไฟลนตัว หลวงพี่ หลวงพี่อยู่ไหม บิวพูดด้วยเสียงสั่น มือของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อเคาะประตู มีเสียงขยับตัวอยู่ด้านใน ก่อนประตูจะค่อยๆเปิดออก เผยให้เห็นพระหน้าหวานที่อยู่ในจีวรเรียบร้อย ใบหน้ายังคงมีรอยยิ้มบางๆ แต่แววตาดูแฝงไปด้วยความสงสัย มีอะไรหรือเปล่าครับท่านสุรบดี บิวไม่พูดพร่ำ รีบดันตัวเข้าไปในกุฏิแล้วปิดประตู เมื่อวานพี่จำอะไรได้บ้าง พระหน้าหวานเลิกคิ้วขึ้น หมายถึงอะไร พี่ชื่ออะไร พระหน้าหวานยิ้มเล็กน้อยก่อนพูดได้เสียงอ่อนโยน ใจเย็นๆนะ หายใจลึกๆก่อน จากนั้นจึงตอบกลับมาด้วยเสียงที่มั่นคง เราชื่อพีม ฉายาพีมณี ยินดีที่ได้รู้จักครับ พระบิว ได้แนะนำตัวกันสักที ว่าแต่ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า บิวยังคงสับสน ก่อนจะรีบพูดออกมาว่า เมื่อตอนเช้าผมตื่นมาในกุฏิที่ร่างกายกำลังทำสมาธิ ทั้งๆที่เมื่อวานเราทุกคนอยู่ที่ลานปฏิบัติธรรม หลังจากที่บาตรเลือดคว่ำลงมา ทันใดนั้นเอง มือของพระพีมก็ยกขึ้นมาป้องปากของบิวในทันที ดวงตาหวานฉ่ำของเขาฉายแววหวาดหวั่นก่อนจะชี้นิ้วขึ้นแตะที่ริมฝีปากของตัวเอง อย่าเพิ่งพูด น้ำเสียงแผ่วเบาราวเสียงกระซิบ แต่หนักแน่นพอที่จะทำให้บิวรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้ว กุฏิเล็กๆ เงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจของทั้งสอง เสียงลมจากข้างนอกพัดกระทบหลังคาไม้ เกิดเป็นเสียงแครกแครกเบาๆ บิวมองหน้าพระพีม ดวงตาของเขาสั่นไหวไปด้วยความสับสน และเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่า ตัวเองอาจจะกำลังก้าวเข้าสู่บางสิ่งที่ไม่มีวันหันหลังกลับไปได้อีกแล้ว ก่อนพระพีมจะหันไปหยิบสมุดกับปากกาขึ้นมา ก่อนเขาจะเขียนสนทนากัน เราจำได้ แต่ตอนที่ตื่นมา เรายืนจงกรมอยู่บนเตียงนี้ จนเรารู้สึกเมื่อยตัวไปหมดตอนตื่นขึ้นมา พระพีมเขียนเสร็จ และบิวได้อ่าน นั่นจึงทำให้บิวตาโตขึ้นในทันที ก่อนเขาจะรีบหยิบปากกาจากพระพิมพ์มาเขียนบ้าง แล้วท่านมีความจำแปลกๆบ้างไหม พระพิมพ์มองตาและพยักหน้า บิวจึงเขียนต่อ เรื่องอะไร